อ๋อกิ้งก่าก็ลงมาถามอีกแล้ว ฮะ ไม่เลี้ยง กิ้งก่าลงมาถามอีกแล้วนี่ เพิ่นมาถามว่าให้ได้ก็ได้ให้เลขเลขบ้านเจ้าปู่อ่ะ
ได้ก่อนนะ
เอาได้ก็ไปรอดเหรอแต่เสียอย่างเดียวแทงไม่แน่น
ยัง
เออได้แหมน้อย กิ้งก่าเจ้าตาเจ้าปู่เอ้ยได้หน่อยนึง
งวดแล้วก็ได้หน่อย
ไม่แน่นที่ที่ไอ้ สามสิบล้านไม่ให้อ่ะ เลขซื้อแน่นๆไม่ให้อ่ะให้ใบเดียวไปรวยได้ ว่าหน้าเด้อ ให้ลงมาถามเลย ลงมาถามโอ้เซ็นเลขนั่นนู่นนี่นั่นน่ะแม่นแต่ เลขที่บ้านตาน่ะผมเอาไปแทงปิ้นไม่ครบอะไร แทงที่เปิ้ลนี่กะ แล้วเลขเก้าสองเจ็ดเขาบรับแทงอ่ะ เป็นว่าเป็นเลขแบงค์ผมไปเช่าพระเต็มเต็ม เก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าสองชื่อยังไงก็โดนเลขหกตัว เป็นว่าเปิ้ลบรับแทงเลขนั้นเออ
มันไปตรงกับแม่น้ำหนึ่งอ่ะ
แม่นมันไปตรงของจองกันหมดเฮาก็ซ้ำมีใจเซนว่าแบงค์ที่เฮาทำบุญโน่นนี่นั่นเนาะจังออกหวยให้โชค เป็นว่ามันบล็อกเหี่ยวเลยอดรวยเลยเจ้าปู่เอ้ยงวดหน้าเด้อเอองวดหน้างวดหน้า
น้อยน้อย
เออ
ไหนมาเมื่อแม่น้ำหนึ่งโดนฆ่ากว้างมันหรอก
เออ เนี่ย
เจ้ามือหวยอัน นี่ก่อน
จิ้งก่าเพิ่นก็ให้ชัดแม่นนะเซนเลข เลขตาเนี่ยออกเลยอะ เลขเปิ้นหนึ่งสามเก้าทับหนึ่งเนาะเฮาเอา หนึ่งเก้าสาม แล้วก็หนึ่งสามเก้าสามเก้าหนึ่งอ่ะ เอาไปได้รัฐบาลได้ใบโอ้ งวดหน้าค่อยเอาสามสิบล้านเนาะตาตาเนาะวันนี้เพิ่นมาถาม งวดหน้าค่อยเอาเนาะงวดนี้สั่งมันปล่อยมันไป งวดหน้าว่ากันใหม่ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้รวยเถอะ บุญมีน้อยก็ได้ตามน้อยเพิ่นว่าบุญไผกรรมมัน งวดหน้าเด้อ